สวัสดีครับ วันนี้ออกกำลังกายนำเสนอทุกท่านแหล่งท่องเที่ยววันเดียวจบที่เขื่อนระบม เขื่อนระบมตั้งอยู่ตำบลทุ่งพญา อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา ก็โดยรอบประชาชนมาเที่ยวทานอาหารเล่นน้ำซึ่ง ก็จะเป็น คนวัยแรงงานที่ หยุดจากงานในเขตนิคมโรจนะ นิคม 304 นิคมกบิน เข้าทาง บ้าน กรอกด้วน ถนน 359 เรามารู้จัก อ่างเก็บน้ำและเขื่อนในพื้นที่อำเภอสนามชัยเขตแล้วก็ ท่าตะเกียบกัน แนะนำที่ เขื่อนระบมแล้วต่อไปก็จะเป็น อ่างเก็บน้ำบ้านนาโพ อ่างเก็บน้ำ อ่างเสือดำอ่างเก็บน้ำของมหา อ่างเก็บน้ำคลองสี่ อ่างเก็บน้ำร่มโพทอง อำเภอท่าตะเกียบคลองสี่ก็ท่าตะเกียบ อ่างเก็บน้ำลาดกระทิง อำเภอสนามชัยเขต อ่างเก็บน้ำเหล่านี้ ก็เป็นแหล่งต้นกำเนิดของเขื่อนแควระบม เป็นเขื่อนเป็นแควนะแควคลองส่งน้ำ แควระบมกับแควสียัด เป็นแหล่งน้ำที่ไหลมาสู่คลองท่าลาดและลงแม่น้ำบางปะกง เป็นแหล่งน้ำใช้ทำประปา มาเลี้ยงชาวฉะเชิงเทราและชลบุรี ตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ ปลาน้ำจืด ซึ่งตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนสู่ขนาดใหญ่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้บ้าน นะครับ ใกล้แหล่งผลไม้ ใกล้แหล่งพืชเศรษฐกิจ พบกันได้ทุกวันนะครับ ติดตามกันตอนต่อๆไปนะครับ